อุ้ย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  โอ้ย จบสักทีเออตีไปลูก อิส อิส บุช บุฟอีกทีหนึ่งลูกบุฟโอ้โหสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบโอ้นี่โบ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 ได้ไหม นี่ก็กันบ้านอย่างเดียวเลยอืมเก่งนักใช่ไหมมึง เอาข้างหลังก็มีโอ้โหโดนล้อมโอ้โหเอาแล้วไปเลย ไปเลยตกแล้วแหละไปเออ อี อีโอ้โห อีเอา มาดิมังกรไป อือ อือเอาแม่งแปลงร่างตอนนี้อึบ อึบอึบโอ้โห กูอยากจะบ้าโอ้โห โอ้โห เนี่ยชอบทำให้มันยากอ่ะชอบทำให้มันยาก กางเข้าไปเท่ๆแม่งกางเข้าไปเมื่อกี้แม่ง แล้วมันแปลงร่างแบบแล้วมันอยู่แปลงร่างพอดีอ่ะมันแปลงร่างตั้งแต่หน้าบ้านมึงเนี่ยโอ้โห แม่อยากแพ้ก็ไม่บอกเอาโหกดปิดเลยแม่ง flicker นี้อีกตรงนั้นมีอะไรเกิดอะไรขึ้น ไม่มี stun ก็ไม่อยากบวกไง อืม เออเฮ้ยมันไม่หาหาเรื่องนะไม่ได้นะเออมันเก่งขึ้นนะน่ะดูดิเออพอมันการบ้านมันเก่งขึ้นนะมันก็แทงให้กูหน่อยเถอะไปดิแปลงแปลงร่างดิแปลงร่างเข้าไปดิกูรอมึงโอ้โหเอาเอานี่นะนะมาว่ากูว่ากูแพ้แน่เลยเอาเอาดักฆ่าดิดักฆ่าดิยื้อไว้ยื้อไว้เออยื้อไว้เอาไงดีเอาไงดีกูว่าแม่งแบบต้องทำให้มันยากอ่ะ ชีวิตโอ้ เอาอีกแก อาดูอินแม่งแสบอ่ะโอ้โหตึงจัด โอ้โหยากด้วยเอาแล้วไง โอ้แทงให้ผมหน่อยดิผมจะได้แบบทำ damage หน่อยเล่นแทงไม่ค่อยแทงเท่าไหร่ไม่ค่อยเดินเลยไม่รู้เดินไปไหน นะ ทั้งสองตัวแหละไม่ได้ว่าใครแหละ เอาแยกกันเข้าไปแยกกลาง แยกกลางให้หมอบ แม่งยังโอ้โห โอ้โห ตีป้อมถือเออเอาสักทีสักที แพ้มาฮาเลย ฮ่าฮ่าใหญ่เลยนะโอ้โหบับดุบบับดุบดับไอ้นี่กับห่วงคิวเอาบับบึบเอาตีป้อมตีป้อมเถอะตีป้อมเถอะตีป้อม ตีป้อมเถอะพี่น้อง ตีป้อมให้ผมหน่อยโอ้ โอ้ตาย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 กูอยากให้มันชนะเลยเนี่ยเอาจริงๆนะ ถ้ามันจะขนาดนี้ก่อน โบเออ นึกว่าจะไปเปลงร่างตั้งแต่นู้นปากซอยน่ะ ตายชีวิต